นี่เหนื่อยแล้วนี่เหนื่อยที่ต้องมาแต่งหน้าติดขนตาแบกกล้องสองตัวแบกโทรศัพท์นี่เป็นไม่เป็นแล้วเนี่ยไอดอลนี่พอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับรายการม๊าญ่าพาไปนะคะ
อ้าวไม่ให้ฉันพูดอีกแล้ว
อ่ะพูด
รายการมายา
พาไป
เออ มันต้อง
<laughs> เราจะพาทุกคนไปที่เกาหลี
อ่า
เพราะว่าพอยหลักในคลิปนี้คือเราจะพาไปกินเที่ยวช้อปปิ้งคือเอาให้ที่สุดของเกาหลี
อ๋อ จริงเหรอ เตรียมตังค์ไว้ยัง เตรียมตังค์พร้อมยัง
เตรียมไปแล้วเตรียมไปแล้วห้าบาท ก่อนอื่นเนี่ยเราจะเข้าไปที่ lounge ของ Miracle Lounge ก่อนนะคะ ซึ่ง lounge เนี่ยเขาบอกว่าเป็น lounge ที่ใหญ่ที่สุดและดีที่สุดในเอเชีย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ นี่เป็นลาวที่บริการดีมากนะคะ แล้วก็ค่าบริการ หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่ถ้าเกิดไม่อยากเสีย หนึ่งพันสองร้อย บาท ก็นั่ง first class แบบเราจบ ไปเจอกันที่เกาหลีค่ะคุณผู้ชม
อ่า
มาถึงแล้วค่ะ มาสั่นศัลยกรรมกับเซญ่าก็จะมีคนรถมารอรับตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เรามากันเป็นทีมนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เอ่อ Incheon International Incheon International airport นะคะ โอเค ก็ โอเค เดี๋ยวเราขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีตอนเย็นๆนะคะ แล้วก็จะพาไปกินอะไรก็นั่นแหละอีเหี้ยยังไม่รู้ วันนี้เรามาเทศกาลเบียร์กันนะคะ ที่ชินชอนค่ะ อยู่กับคุณแม่คิมจิลีค่ะ แม่ 안녕하세요ค่ะ อันนี้คือ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่คิมจิลีนะคะซึ่งเป็นแม่ที่แบบว่าอยู่เกาหลีแบบช่ำชองมาก
สวัสดีค่ะ
วันนี้คือยังไงแม่
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปกินเบียร์สดกันค่ะ
เป็นเทศกาลเบียร์ใช่ไหมเลยเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะคะ
ใช่
วันที่สองนะคะ คุณแม่พูดสื่อสารไม่รู้เรื่องลงมา สิบเอ็ดโมงสองนาทีซึ่งอีรถลงมาน่ะ สิบเอ็ดโมงหนึ่งนาทีคือมันไปแล้วตรงเวลามากที่นี่เออนี่ก็วิ่ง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 อีดอกก็จะมาถึงรถนี่คือหอบแล้วอะวิ่งกับพี่ตูนอีดอกแล้วทำไมรู้ไหมเดี๋ยววันนี้เราต้องไปดูสภาพคุณปายกันว่าหลังจากที่แบบผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วออกมาจากห้องผ่าตัดเนี่ยจะแข็งแรงแค่ไหนค่ะคุณผู้ชมไป
เป๊ะมาก
นี่คืออะไรถืออะไรเยอะแยะแม
ก็คือ่ยานะคะมีน้ำเกลือมียาที่ทาแผลแล้วก็มีเอ่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำฟักทองนะคะกินลดบวมแล้วก็ยากินต่างๆนะคะที่คนไข้จะต้องเนี่ยจ่ายตังค์เอง
แล้วคือนางคือ checklist ให้อย่างละเอียดเลยนะ
ใช่ checklist อย่างละเอียด
คือหนึ่งสองสามสี่
หลายคนอ่ะชอบคิดว่ามากับเอเจนต์อ่ะแล้วจะโดนบวกจะแพงอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่เลยคือหนึ่งเอเจนต์ส่งเคสเยอะอย่างเซย่าส่งเคสเยอะเซย่าก็จะได้มีส่วนลด
เอาจริงๆอ่ะ
มีส่วนลดพิเศษอ่ะพูดง่ายๆแล้วก็มีโรงแรมฟรีมีรถรับส่งฟรีอะไรต่างๆเงี้ยและยังไม่พอนะคะกูได้คอมจากโรงพยาบาลกูไม่ได้ได้จากมึง
ใช่ อือฮะ
ไอเนี่ยไลกาตัวเดียวจบเกือบสองแสนจบตัว
เออ อีไลก้าเนี่ย จบไหมแล้วมันจบไหมมา
จบ
แล้วยังไง
เออ เออ
แล้วพอเสร็จไปไปมามา GoPro เจ็ดตัวเดียวจบ
จบแล้วจบไหม
จบไหมจบ
จบไหมจบ
จบไหมนี่ไม่อยากเป็นแล้วเนี่ยไอดอลนี่เหนื่อยนี่เหนื่อยที่จะต้องแบกทั้ง
เออเออ
GoPro เป็นยูทูบเบอร์แบกทั้งอินสตาแกรมเนี่ยแบก Leica มาถ่ายเพื่อ
แต่งหน้ากี่โมงแต่งหน้ากี่โมง
ให้รูปสวยๆในลงอินสตาแกรมนี่เหนื่อยแล้วนี่เหนื่อยที่ต้องมาแต่งหน้าติดขนตาแบกกล้องสองตัวแบกโทรศัพท์นี่ไปไม่เป็นแล้วเนี่ยไอดอลนี่พอ
หมาใครแบกพูด
โน้ตโน้ตสิบพัทจบ
เออ
นี่พอ
จบไหม
ตอนนี้ไปถึงอะไรแล้วแคนนอนจบ
นี่ไม่อยากเป็นแล้ว ทำไมเน็ตไอดอลต้องเป็นไรกล้องไลฟ์สดก็ต้องสวยกล้องถ่ายวิดีโอก็ต้องสวยกล้องถ่ายรูปก็ต้องสวยกูเหนื่อยกูอยากเป็นคนธรรมดาที่มาเที่ยวประเทศเกาหลีแค่นั้นพอ
หมาอย่าแผ่ว
จบไหมจบ
จบไหมจบ
กูไม่อยากเป็นแล้วกูพอแล้วเน็ตไอดอลกูพอ ไม่
จบ
A few moments later.
Day นี้เป็น day เอ่อ day four นะคะวันนี้เราก็รวบมัดผมเพราะว่าเราต้องการสระผมแล้วเพราะตั้งแต่มาคือยังไม่ได้สระผมเลยสี่วันแล้วแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะพาไปกินเอ่อซุปกิมจิก่อนตอนเช้าๆนะคะแล้วก็ข้าวกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ นั่งโต๊ะหนูแล้วกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่ดงแดมุนนะคะซึ่งเป็นย่านช้อปปิ้งอันดับหนึ่งของเกาหลีเลยแล้วเราก็ต้องมาลองท้องกันก่อนนี่
มั่วปะเนี่ย นางชี้มั่วปะวะ
How much?
ก็จะเป็นย่านที่ช้อปปิ้งเปิดตอนกลางคืนนะคะคือมันเลิศตรงที่ว่าถ้าเป็นแบบว่าประเทศไทยอ่ะแม่ค้าต้องปิดร้านเพื่อมาซื้อของไปเติมใช่ป่ะแต่ที่เนี้ยแม่ค้าขายกลางวันกลางคืนมาซื้อกลางวันไปขายเพราะห้างเปิดกลางคืนถึงเช้าเลิศปะคือมันเลิศมากอยากให้แพลตินัมเปิดแบบเวลาเนี้ยนะคะเรากำลังจะเดินไปที่ตึกนะคะที่เป็นถ้าเปรียบเทียบกับเมืองไทยก็คือตึกแพลตินัม เสร็จภารกิจวันนี้นะคะ
มายาพาไป
มายาพาไปมากอีดอกขาลากแล้วของแบบจุกจุกจุกแล้ววันนี้ได้ของกันไปจุกจุกหมดเงินกันประมาณแสนกว่าบาท
เราช่วยดูรองเท้า
บาทนะอีดอกไม่ใช่วอนพรุ่งนี้ว่าจะไปอีแดว่าจะไปเดินซื้อของถูกๆบ้างตัวละหมื่นวอนสองหมื่นวอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตกเย็นเราก็จะพาไปกินส้มตำกันนะคะสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะแค่นี้ค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปที่อีแดนะคะ เราจะพาทุกคนนะคะ ไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าที่ราคาถูกมากตัวหนึ่งตกสองร้อยห้าสิบเออถูกกว่านั้นก็มีนะร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยเออเป็นแถวมหาลัยชนีแบลแบลเพราะฉะนั้นเสื้อผ้าก็เลยจะแบลแบลหวานหวานตามสไตล์นะคะไปค่ะ ถึงแล้วค่ะ คือย่าอ่านอ่านไม่ออกอ่ะเดี๋ยวต้องรอชื่อสถานีก่อน นี่พอเราเดินออกมาประตูสองเดินออกมาก็จะเจอแบบเป็นสิบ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 ล้านตรงนี้เลยนะคะสำหรับอีแดนะคะวันนี้เราก็ช้อปปิ้งราคาถูกอุ้ยเนี่ยหมื่นวอนเองเธอดูสิ สองร้อยห้าสิบอีดอกถูกมาก ถ้าออกประตูที่สองนะคะ อี วาย University นะคะอ่ะมาช้อปปิ้งกันได้สำหรับ อีแดเนาะถูกจริงตัวละสองร้อยห้าสิบแล้วก็แบบก็เก๋ๆสไตล์เกาหลีน่ารักน่ารักเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปกินร้านอาหารไทยที่อร่อยที่สุดในโซลชื่อร้านหนองคายนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอร่อยจริงไหมแซ่บจริงไหมนัวจริงไหมไปค่ะเคยมาอยู่ที่เกาหลีเดือนหนึ่งแล้วมานั่งร้านนี้ที่ไรก็จะรู้สึกเหมือนอยู่ไทยตลอดแล้วรอบนี้เรามาอยู่ประมาณสิบวันเนาะเราก็คิดถึงอาหารไทยแล้วก็เลยเออมากินร้านหนองคายแล้วกันจริงๆปกติอะถ้าไม่ได้จองจะไม่ได้เนอะแม่เนาะแต่ว่าอันนี้คือเรามาบ่อยจนเขาแบบสนิทกันก็เลยแบบได้นะคะ มาแล้วค่ะให้ดูกระติบ
เป็นหัวใจจุย
ลาบหมู ไส้กรอกอีสาน ยำหมูยอค่ะ อิ่มมากอีดอกเดี๋ยวเราจะไปดูเออกางเกงยีนส์นิดนึงนะคะสักตัวสองตัวเงินเราก็เหลือเยอะใช่ปะล่ะที่บ้านกระดาษเยอะอ่ะ เรากำลังจะไปอีแทวอนกันนะคะ ซึ่งก็มีคลับมีอะไรเยอะแยะมากมายแหละเป็นจริงๆมันเป็นย่านคล้ายๆข้าวสารของบ้านเราตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าชีวิตกลางคืนของ Korea เป็นยังไงนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่อีแทวอนนะคะ
ไอดอลชื่อดัง
โอ้ยปวดหัวแล้วว่าผู้ชายเยอะมาก คนจุกมากค่ะ ไปไหน
เรามาเดินห้างเราไป feel แบบเดินเล่น market แล้ว
ของถูกของเล่นมาแล้วใช่
แล้วก็เราอยากให้เขาได้มาสัมผัสว่า feel ห้างที่ Korea เนี่ยมันเป็นแบบไหน
ใช่ถึงแล้วค่ะ ห้างสรรพสินค้าซินเซเกนะคะ ซึ่งที่นี่ก็จะมีแบบแบรนด์เนมต่างๆมากมายให้คุณเลือกสรร วันที่เก้าของทริปนี้ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวันที่เราไปเก็บตกของที่เราจะไม่ได้ซื้อหรือลืมซื้อหรือมีคนฝากซื้อแล้วไม่โอนเงิน
และวันนี้เราก็จะไปละลายทรัพย์ที่เงินที่เหลืออยู่ประมาณยี่สิบกว่าล้านวอน
อ่ะตอนนี้เรากำลังจะไปเจอกันที่เมียงดงนะคะ ไปรถไฟฟ้าเหมือนเดิมจบรวยไงสัตว์
เบี้ยงดง ใครไม่ดง
เมียงดงถึงแล้วค่ะเมียงดงดงเมียงตอนนี้เรากำลังจะไปกินจิมดักกันนะคะวันนี้จริงๆก็มีเปิดสาขาที่ไทยนะแต่เคยไปกินที่ไทยแล้วไม่อร่อยเท่าที่นี่ไม่รู้ทำไมโอ้ยอีสัตว์ปวดตีนเลยถึงแล้วค่ะ เมียงลงดุง เป็นอะไร
ร้านเนี้ยมันเป็นจิมดักในตำนาน ถ้าเกิดสมมติว่ากินแล้วไม่อร่อยฉันจะนอนให้เธอเอาตีนเหยียบหน้าฉันเลย
โอ้โหแม่หนูจะกล้าเหยียบหรอ
เดี๋ยวพาไปรับรองเด็ด
แม่รู้ไหมว่าทำไมที่เกาหลีถึงต้องใช้ถ้วยข้าวแบบนี้เวลาหน้าหนาวอ่ะเกาหลีจะหนาวมากใช่ป่ะแล้วมืออ่ะเราก็จะเย็นมากเราก็จะต้องแบบจับเงี้ยอ่ะแม่ลองจับเงี้ย ช่วยได้ไหมทำให้ร่างกายอุ่นขึ้น
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ลอตเต้นะคะ เป็นฝั่งแบบว่าเป็นแบรนด์
แบรนด์เนม Luxury เจ็บไหม
ไม่เจ็บเลย
แล้วเป็นไงบ้าง รู้สึกเป็นไงบ้าง
หมายถึงว่าตอนตัด
ตอนเปิดอะเปิดเฟือกรู้สึกดีเลย
อ่ะ รู้สึกดีบวมแต่รู้ว่าเล็ก
วันนี้พาคุณปายมาแบบตัดไหมนะคะทำแผลก่อนกลับไทย เป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่นี่
อ้อนพยาบาลแบบสุดฤทธิ์เลยอ่ะกลัวเจ็บไง
แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปเอา tax refund แล้วก็ใบที่เอาไปตัดไหมที่ไทยใช่ไหมคะ
ไปถ่ายรูป
ใบที่ใบจากใหม่ที่ไทยเอามา
อืม
ได้แล้ว
แล้วค่ะ
เอาเอามาแล้ว
นี่
แล้วก็เหลือใบขึ้นเครื่องบินแล้วก็ tax refund
อ่า โอเค ค่ะ ก็ในฐานะที่เราเป็นเอเจนซี่นะคะ ที่พาคุณปายมาทำเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งเคสที่ success นะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จ แล้วเราก็รู้สึกภูมิใจและปริ่มใจว่า เออ เราได้พาคนคนหนึงมาทำแล้วเขาแบบว่ารู้สึกดีขึ้น รู้สึกสวยขึ้น เรารู้สึกแบบกูทำสำเร็จอีกหนึ่งเคสอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นแบบความรู้สึกดีๆนะคะ แล้วก็นั่นแหละใครจะทำศัลยกรรมก็ติดต่อมาได้นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับไทยกันแล้วนะคะ เทปนี้ก็จะเป็นเทปที่รวมสิ่งต่างๆในเกาหลีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกินเที่ยวช้อปปิ้งนะคะ ศัลยกรรม ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ YouTube และกดกระดิ่งช่องเซย่ากะทะร้อน เอช ดี นะคะ เพจ Facebook เซญ่ากะทะร้อน เอช ดี และ Instagram เซญ่ากะทะร้อนด้วยนะคะ ถ้าอยากให้ม๊าญ่าพาไปที่ไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนบ๊ายบายหน่อยค่ะ ทุกคน ทุกคนบ๊ายบายแล้ว